ทักทายยามเย็นค่ะ วันนี้แม่พรอยู่ข้างๆ บ้านกับน้องๆ นะคะ ท่านผู้ชม อยู่ข้างๆ บ้านเราเลยค่ะวันนี้ <laughs> ช่วงเย็นนี้ก็อากาศก็จะดีมากๆ เลยนะคะ เนี่ยแม่พรพาน้องๆ เล่นอยู่ข้างๆ บ้าน ตรงนี้เป็นที่ปลูกผักของแม่พรนะคะ มีทั้งผักต้นแมงลักค่ะนี่ค่ะ กำลังงามเลยนะคะ แล้วก็มีมะละกอด้วยนะคะ อีกหลายต้นที่แม่พรปลูกไว้ตรงนี้ อันนั้นก็คือต้นมะรุมนะคะนะ นะคะนะ แม่พรก็พาน้องๆ เล่นอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหน <laughs> ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าโอ้ รกมาก ช่วงฝนตกเนี่ย มีแต่ที่รกๆ ไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยน้องอาเตอร์นะคะเนี่ย น้องอาเตอร์อย่าเหยียบต้นมะรุมของแม่นะลูกเนี่ย แม่กำลังปลูกขึ้นเลย <laughs> พี่พารวย พี่พารวยก็จะนอนเล่นกับเด็กๆ อย่างนี้แหละค่ะ รักน้อง เดี๋ยวแม่พรจะถ่ายดูด้านโน้นนะคะ โน่นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะท่านผู้ชม โน่นค่ะ เต็มเลยค่ะ <laughs> นี่เป็นทางข้างบ้านของเราอีกฟากหนึ่งนะคะเนี่ย นั่นค่ะคือรุ่นเก่ากับรุ่นที่มาใหม่ วันนั้นอีกหกคนนะคะ ก็เล่นด้วยกันแล้วค่ะ แล้วก็รุ่นก่อนหน้านั้นอีกค่ะท่านผู้ชม ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้ย ตัวเล็กของแม่ โอ้ย น่ารักหมดเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> นี่เป็นแก๊งฟันน้ำนมนะคะ แล้วก็มีตัวใหญ่ใหม่นิดนึง <laughs> ข้างบ้านของเราตรงนี้ก็มีความสุขกันไปเนาะ เล่นข้างบ้านนี่ละ ระวังต้นแมงลักแม่นะลูกนะ พี่พารวยระวังนะลูก <laughs> นู่นค่ะท่านผู้ชม มาแล้วน้องลิง และไม่ได้มีแค่ตรงนี้นู่น ทางนู้นด้วยค่ะ นู่นมุมนู้นอีกค่ะท่านผู้ชม <laughs> มีต้นมะม่วงด้วย มีต้นมะละกอ แม่พรปลูกไว้หลายต้นเลย ช่วงที่เราหยุดงานนี่แหละค่ะ ช่วงฝนตกปลูกมะละกอขึ้นง่ายค่ะท่านผู้ชม นี่ดูพี่ๆ เขาก็เล่นกันไป ดูวอแวค่ะ แสนซนคนสวยของแม่ ซนมากๆ เลยวอแว <laughs> ช่วงนี้วอแวไม่ค่อยมีคลิปนะคะ แม่พรไม่ค่อยถ่ายวอแว ถ่ายแต่น้องใหม่ บัดนี้ก็จะเริ่มถ่ายวอแวกับอาเตอร์มั่ง คนอื่นนั่นๆ เล่นกันท่านผู้ชม <laughs> มีความสุขค่ะ ลูกๆ แม่พรก็เลี้ยงแบบอิสระนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเขา คือปล่อยเขาเลยค่ะท่านผู้ชม อย่างนี้แหละน้องๆ เขาจะมีความสุขค่ะแบบเนี้ย เขาเล่นกันไปตามธรรมชาติเขาเนาะ แม่พรกราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่พรและน้องๆ บ้านฮักแมวสกลนคร ขอขอบพระคุณจากใจค่ะ สวัสดีค่ะ